ไปดูซิมีเห็ดไหม ไปดูซิที่นี่มีเห็ดไหมวันนี้ ใบไม้ยังไม่ร่วง เห็ดยังไม่มีหรอกค่ะ หาแล้ว นี่เนี่ยเห็ดออกหมดเลยนะ ถ้ามันออก ใบไม้ร่วง แดดขึ้นมา โอ้โห แม่เจ้า แถวนี้เห็ดทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ อืม จะเดินสำรวจแล้วข้างใน เดินสำรวจแล้ว เลิศ เห็ดอะไรนะตัวเล็กๆน้อยๆนะ เห็ดตายเบีย เข้าไปดูซิที่นี่มีเห็ด ตัวไหนที่เรากินได้มั่ง เข้ามาดูเร็ว เดี๋ยวเข้าไปดู เข้าทางนี้ดีกว่า นี่ <laughs> วันนี้แม่จะพาเดินเข้าป่าเห็ด อ่ะเดินดีๆลูกอ่ะ มันมีหนามนะ ป่านี้มีเห็ดเยอะมากเลยนะคะ มาย่า มาเร็ว เจ็บไหม เอ้า เจ็บตีนบ่ เดี๋ยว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  ถอดออกก่อน ดูซิมีเห็ดไหมเนี่ย ทำไม แห้งแล้งอย่างนี้เนี่ย คิดถึงป่าตั้งหลายวันแล้วว่าจะมา ดีนะที่ไม่มาตอนนั้น ขนาดมาตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะเนี่ย ดูสิ มีคนมา มาแล้วนี่ มีรอยคนเก็บเห็ด แต่ไม่มีให้เก็บหรอก ทิมมี่ <laughs> ทิมมี่ของฉัน เห็นไหมลูก เห็นไหม มีเห็ดสักดอกไหม มีไหม ไม่มีเนาะ วันนี้ไม่มีเห็ดเลยที่นี่ โอ้ไม่มีเห็ด กลับดีกว่า เกลียดเสียเวลา หืม เป็นไรอ่ะ โอ้โอ้โอ้ตาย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 โอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยมีมั้งนี่ เข่าใส่น้องนี่ โอ้ย ตาย เข่าเล็บ <laughs> โอ้ยไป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 กลับบ้าน โอ้ย มา ตาย <laughs> โอ้ย น้ำเกี่ยวเล็บค่ะ น้ำเกี่ยวเล็บนางนะคะเมื่อกี้ โอ้ย คาดว่าเดือนหน้า ถ้าฝนตกลงมาอีกนะ แต่ดินก็ชุ่มอยู่นะ แต่ดินก็ชุ่มอยู่ เนี่ยมีแต่เห็ดกินไม่ได้ เห็นไหมเนี่ย เห็ดอะไรเนี่ย แถวนี้เคยมาเก็บนะจ๊ะ ลมพัด คุณนี่ มีรอยคนมาอยู่เด้อนี่ นี่เห็ดอีหยัง ฮะ แห้งตาย เห็ด เห็ดอะไรวะ เยอะเหมือนกันนะ เห็ดที่กินไม่ได้อะที่มี่ ที่มีมันเห็ดมันกินไม่ได้ ว้ายอยู่ในต้นคอสมอส รู้ว่าไม่มีแต่ว่าถ่ายให้ดู เยอะมาก นี่สวยเนาะ นี่สวยมากครับผู้ชม นี่เห็นไหมรอยคนมาวุ่นวายอยู่นะเนี่ยเนี่ย เนี่ย เห็ดนี่ออกแล้ว เดี๋ยวเห็ดกินได้ก็ออก แต่ออกเยอะมาก ที่มีคอม ที่มีคอมเย็ด ที่มี เร็ว มากลับมา เห็นไหมกลับมาแล้วเร็วเร็วเร็วกลับมาคนเก่งเร็วกลับมา กลับมาเร็ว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  ไปแล้วกลับ ไม่มีแล้ว ปิดจ็อบ